สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ CompleteTV ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ซี พี ยู Intel Gen ใหม่ล่าสุดกับ Gen สิบเอ็ด ครับ และรุ่นที่เราได้มาก็คือ Intel Core i เจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นั่นเอง สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวเรื่องผลคะแนนเล็กๆน้อยๆ เรื่องของความร้อน รวมไปถึงส่วนของการตัดต่อวิดีโอครับ แล้วก็มีความเร็วและความแรงแตกต่างกับตัว Gen เก่ายังไงบ้าง เราจะเปรียบเทียบกับ i เก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เลย Core และ Thread ก็น้อยกว่า ต้องบอกว่าสำหรับตัว i เจ็ด เนี่ยเป็น แปด Core สิบหก Thread และ i เก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ยเป็น สิบ Core ยี่สิบ Thread เอาล่ะ เดี๋ยวเราทำการดูรายละเอียดสเปค System ชุดนี้กันเลยดีกว่าครับ เอาล่ะ ตอนนี้เราเข้ามาดูในส่วนของ ซี พี ยู Z กันอ่าก็มาดูรายละเอียดเรื่องของสเปคแล้วก็ System ที่เราจะใช้ทดสอบในครั้งนี้นะฮะ และตรงนี้ก็คือในส่วนของ ซี พี ยู Z อันนี้ครับ Intel Core i เจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค RocketLake นะครับ ก็ แอล จี เอ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เทคโนโลยี สิบสี่ นาโนเมตร ก็ความเร็วแบบเดิมๆก็คือ สามจุดหก กิก boost ขึ้นไปได้อีก สี่จุดเก้า เลยนะที่เห็นเนี่ย เออ ก็ถือว่า boost ขึ้นไปได้อีกเยอะพอสมควรเลยทีเดียว เมนบอร์ดตัวนี้ครับ เราใช้ ASUS TUF Gaming แซด ห้าเก้าศูนย์ Plus Wi-Fi Memory ครับ เป็น SADAC ดี ดี อาร์ โฟร์ สามสิบสอง กิก ตัวนี้ bus สามพันสองร้อย อันนี้ก็คือรายละเอียดที่ติดตั้งลงครบทุกสล็อต สล็อตละ แปด กิกะไบต์นะครับ กราฟิกตัวนี้ ASUS อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ ฮะ Memory Size ขนาด สิบ กิกเลยทีเดียว ต้องบอกว่าจริงๆแล้วผม test Cinebench ไว้แล้ว ต้องบอกได้ว่าแรงมาก เทียบเท่ากับ i เก้า Gen สิบ เลย เออ เดี๋ยวเราให้ดู แต่ตอนนี้เรามาลอง test จาก ซี พี ยู Z สักเล็กน้อยละกัน ปะลองดู นี่ก็ Multi Thread เนี่ย ราวๆประมาณ หกพันสองร้อย ส่วน Single Thread เนี่ยก็ หกร้อยห้าสิบเก้า กับ หกพันสองร้อยสิบเจ็ด ลองเปรียบเทียบเอาคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราไปดู Cinebench อีกที อ่ะ ลองดู Gen สิบ ไหม i เก้า Gen สิบ ก็ Multi Thread เนี่ย ต่างกันพันหนึ่ง ตัวนี้ก็เป็น สามจุดหก เหมือนกันนะที่เทียบกับ i เก้า แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบ Single Thread เนี่ย โอ้โห แรงกว่า ก็อย่างที่ Intel เคลมไว้ครับว่าตัวแบบถ้าเกิดเทียบกันแบบ หนึ่ง core เนี่ย หนึ่ง thread เนี่ย ก็ถือว่าแรงเลยทีเดียว แต่อย่าลืมนะ อันนี้คือ i เก้า หนึ่งศูนย์แปดห้าศูนย์ เค ตัวนี้ สิบ core ยี่สิบ thread นะ แต่ i เจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค เนี่ย แปด core สิบหก thread นะครับ ไปเทียบกับ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ แบบ non K นี่ก็แรงกว่าพอสมควรเลย อ่า เอาละต่อไปครับ เราไปดูผล Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม กันดีกว่า ผม test ไว้เรียบร้อยแล้ว นี่คือผลทดสอบ Cinebench ที่เราทดสอบไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมีทดสอบกับ i เก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ที่ผมใช้อยู่ด้วย ก็ i เก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ non-K นะ แรงกว่าเล็กน้อย ทุกอย่างผมปรับเป็นค่าเดิมไม่ได้ทำการ overclock ใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างคือ auto ทั้งหมดเลย มันก็จะทำการ boost โดยอัตโนมัติสำหรับตัว i เจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ตัวนี้ก็ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบหก เออ แตกต่างกันกับตัว i เก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ตัว gen เก่าเนี่ย ประมาณ สามร้อย คะแนน สองร้อย ปลายๆ เออ ก็ถือว่า โอ้โห แรงแบบเทียบเท่ากันเลยอะ่ะ อันนี้คือ multi core นะ ลองไปดู single core ไหม ต้องบอกว่าสุดจริงๆ ปั๊บ single core ยืนหนึ่งครับ เออ ก็แรงกว่า i เก้า Gen สิบ อยู่ประมาณ สามร้อย คะแนน อันนี้คือ Single Core นะ ก็อันนี้เป็นเรื่องของผลคะแนนเล็กๆ น้อยๆ แล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องของการทำงานจริงๆ กันบ้างว่า จริงๆ แล้วเนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน แล้วก็มัน Export ได้เทียบเท่ากับ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หรือเปล่า ไปเราทำงานด้านตัดต่อกันครับ โอเค ตอนนี้ผมเข้ามาส่วนของโปรเจกต์ตัวนี้เป็นโปรเจกต์แบบ หนึ่งศูนย์แปดสี่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ก่อนนะ เราค่อยๆ ไล่ step ขึ้นไป เราให้ดูครับ ก็ตัวนี้เป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี frame rate ห้าสิบ เฟรม footage ก็เหมือนกันเลย เรามาลองดูเรื่องของการกินพลังงานกันก่อน คือจริงๆ แล้วถามว่ามันตัดต่อได้อยู่แล้วแหละ ตัวนี้นะ สบายๆ อยู่แล้ว เพราะว่ารุ่นเล็กกว่านี้ก็ตัดต่อได้ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เนี่ย เดี๋ยวนี้ฮาร์ดแวร์มันไปไกลแล้วนะ นี่เรามาดูเรื่องของการกินพลังงาน อันนี้ผมลองลากดูเล่นๆ คือส่วนของการกินพลังงานเนี่ย graphic card มาช่วยพอสมควร ตัวนี้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ เนาะ ไว้เดี๋ยวผมจะมาทำทดสอบตัดต่อด้วย ซี พี ยู ตัวนี้พร้อมกับ iGPU โดยที่ไม่ใช้การ์ดจอแยกด้วย ก็รอติดตามชมกันนะ แต่อันนี้เราขอทดสอบแบบเต็ม System ก่อนละกัน ตัว Core Speed ขึ้นไปถึง สี่จุดสี่ สี่จุดห้า เลยอ่ะ อันนี้คือเราลองลากนะ จะสังเกตครับ มันไปตามมือแบบ <laughs> สบายๆเลย ลื่นมาก มา ทีนี้เรามาลองดูตอน Export ว่ามัน Export แล้วเนี่ย กินพลังงานยังไงบ้าง ตัวนี้เราจัดเต็มไปเลย ห้าสิบ ปั๊บ ดูความร้อนไปด้วยเลยแล้วกันนะ ต้องบอกว่าหลังจากที่ผมได้ทดสอบเนี่ย คร่าวๆ บอกได้เลยว่ามันแรงจริงๆ แล้วก็ทำงานความรู้สึกคือโอเคเลยอะไม่ได้แตกต่างจากตัว i เก้า หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ ที่ผมใช้อยู่ประจำนะ ก่อนหน้านี้ อันนี้คือ แปด core สิบหก thread เท่านั้นนะ run ละ ซี พี ยู ก็วิ่งไม่เยอะ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัว จี พี ยู มาช่วยเยอะเลย ความร้อนมันเลยไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ Export ผ่าน Lightroom ด้วย อันนั้นเนี่ย ซี พี ยู เต็มๆเลยครับ อุณหภูมิก็แค่ประมาณ สี่สิบ เนี่ย สี่สิบสาม องศา ไม่น่าจะเกินนี้แล้วแหละ เพราะว่ามันไม่ได้ burn เต็มที่ ความเร็ว speed อยู่ประมาณ สี่จุดห้า กิก แล้วก็ระยะเวลาตอนนี้ โอ้โห เร็วมาก น่าจบภายใน สอง นาทีเศษๆ กับความยาวคลิป สิบเอ็ด นาทีกว่าๆ เออ ก็เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบด้วยให้ดูว่าในส่วนของ i เก้า System เก่าเนี่ยเป็นยังไง แต่ว่าเรื่องของฮาร์ดแวร์บางอย่างอาจจะไม่ได้แบบตรงมากนะ อาจจะมีแบบปรับเปลี่ยนเล็กน้อย เพราะว่าเราเป็นเครื่องที่ใช้งานจริงๆอีกเครื่องหนึ่งเลย ลื่นครับ สบายๆ กราฟิกการ์ดมาช่วยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่ ซี พี ยู นิ่งๆเลย ยี่สิบ กลางๆ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับเรามาทดสอบ โฟร์ เค ดีกว่า ไป เราเปิดเลย นี่ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ตัดเสร็จเรียบร้อย อันนี้คือไฟล์ โฟร์ เค สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ อันนี้เป็น ยี่สิบห้า เฟรมเท่านั้น ลอง playback ดูครับ ซี พี ยู ก็ประมวลผลไปไม่เยอะ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะไปใช้กราฟิกการ์ดช่วยเยอะหน่อย เราลองลากดูครับ นี่ กินพลังงานการ์ดจอเยอะพอสมควรเลย ซี พี ยู ก็ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ หลักๆแล้ว ซี พี ยู จะไปมีผลเรื่องของการประมวลผลเป็นหลักอ่ะ เออ การ Export แบบเนี้ย โดยเฉพาะใครใช้ในส่วนของ After Effects เห็นผลมากๆ แล้วตรงนี้มีซ้อน layer นะ ให้ดูตรงตรงนี้ซ้อน layer เนี่ย แต่เนี้ยจะเป็นหนัก จี พี ยู เยอะพอสมควรเลย โดยเฉพาะเวลาเราลากแบบเนี้ย เออ นี่ฮะ เอาละ ทีนี้เรามาลอง Export ดูว่ามันจะกินพลังงานเพิ่มขึ้นแค่ไหน โอ้ Core Speed เหมือนทำงานเยอะขึ้น เมื่อกี้ปกติจะอยู่ประมาณ สี่จุดห้า สี่จุดหก แต่เนี่ย สี่จุดแปด นี่ ข้อดีของการทำงานร่วมกันตรงนี้ระหว่าง ซี พี ยู และ จี พี ยู เนี่ย ข้อดีคือเวลาเรา Export เนี่ย เครื่องมันก็ไม่ได้หน่วงซะทีเดียว เราสามารถไปทำอย่างอื่นได้ ก็คือเปิดดูหนังอะไรยังได้อีกนะ มันไม่ได้แบบว่าทำให้หน่วงหรือกระตุก แต่ถ้าเกิดเรา Export ผ่าน Lightroom เนี่ย พอ ซี พี ยู มันทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนั้นอ่ะเริ่มเกิดอาการละ เออ แต่เนี่ย พอเรา Export แล้วเราไปทำอย่างอื่นได้สบายๆครับ อุณหภูมิสูงขึ้นกว่าหรือเปล่า ไม่ ก็อุณหภูมิก็ประมาณเดิมเลย ซี พี ยู ก็ลดลงเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เหมือนเดิมเลย การทำงานระหว่าง หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี กับ โฟร์ เค เนี่ย ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือมันเร็วมาก โปรเจกต์นี้ประมาณ สิบสอง เกือบ สิบสาม นาที ก็ระยะเวลารวมตอนนี้ที่มันประมวลผลก็เหลือประมาณ ห้า นาทีได้อะเออ มันก็คงไม่หนีจากนี้ เฉลี่ยน่าจะ ห้า นาทีบวกลบ หนึ่ง นาที โปรเจกต์ สิบสาม นาทีนะ โฟร์ เค โอ้โห ถือว่า ทำงานได้สบายๆเลยครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูการเปรียบเทียบระหว่างการ Export โปรเจกต์เดียวกันเลยนะ ทั้ง โฟร์ เค แล้วก็ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี เนี่ย กับ i9 หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ Gen เก่าที่ผมได้ใช้อยู่เป็นประจำเนี่ย กับ System นี้ตัว Gen สิบเอ็ด จะเป็นยังไงครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบเรื่องความร้อนกันดีกว่า เออสำหรับตัว System ตัวนี้ผมไม่ได้ปรับ Overclock ใดๆทั้งสิ้น ทุกอย่างเป็น auto เป็นแบบเดิมๆทั้งหมดเลย ก็เดี๋ยวเรามาลอง burn test กันดูสำหรับชุดน้ำตัวนี้เราใช้ชุดน้ำปิด สาม ตอนของตัวคูก้านะครับ ก็มาดูว่าอุณหภูมิเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ อุณหภูมิห้องณตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศานะครับก็ทุกอย่างตอนนี้เป็น auto แม้แต่รอบพัดลมผมก็ไม่ได้ปรับให้มันเป็นแบบรอบพัดลมสุดนะ ตอนนี้ผมก็ให้มันเป็นแบบ auto ไล่ไปตามความร้อน เออ ก็จะสังเกตตรงนี้ครับ ซี พี ยู fan ก็ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที ตรงเคสก็ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รอบ และเรา burn ไปแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ จาก ห้า นาทีนะ เราแบบคร่าวๆแล้วกัน โอ้โห hardware monitor โชว์สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง องศานะอันนี้อุณหภูมิสูงสุด เจ็ดสิบสาม แล้ว ก็ส่วนของ Core Temp เนี่ย แต่ละ core มันไม่เท่ากันอยู่แล้วเนาะก็เฉลี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบ ต้นๆนะ เจ็ดสิบสอง โดยประมาณนะคิดว่า แต่เวลาเราทำงานจริงเนี่ย Export ถึงจะเป็นการใช้ Lightroom แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะ แต่ว่าอุณหภูมิไม่น่าจะถึงขนาดนี้ เพราะว่าการ burn test ด้วย Power Mac เนี่ยมันแบบอัดไฟเต็มที่นะ มันทำให้ร้อนกว่าการใช้งานจริงๆอยู่แล้ว ส่วนตรง Core Voltage ตรงนี้ โชว์อยู่ที่ หนึ่งจุดสามหกแปด ก็สูงพอสมควรเลยนะ แต่อุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ตอนนี้ ผมคาดว่าก็เต็มที่เลยนะ ก็น่าจะสัก แปดสิบอะไม่ถึงด้วย อาจจะไม่ถึง แต่ถ้าเกิดแบบ test ยาวมากก็อาจจะ เจ็ดสิบ ปลายๆ มันขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้นะ ตอนนี้ flow ในเคสเนี่ยก็ถือว่าดีพอสมควร เพราะว่ามีพัดลมแยกอีก สาม ตัว พัดลมหม้อน้ำสามตัว แล้วก็เคสผมทำเป็นเคสแบบเปิดไม่ได้ปิดฝาข้างนะครับ ก็ความเร็ววิ่งไป สี่จุดหก กิกแล้ว อ่าอันนี้ก็คือการทดสอบคร่าวๆนะผมคิดว่าถ้า burn ไปอีกสักพักก็น่าจะ เจ็ดสิบ ปลายๆบวกลบนิดหน่อย ก็ถือว่าโอเคครับ กับแหมความแรงขนาดนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตัว Intel Gen สิบเอ็ด ล่าสุดกับ i เจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ต้องบอกว่ามันกลายเป็นว่าตัวนี้เนี่ยความเร็วและความแรงที่ผมทดสอบเนี่ยใกล้เคียงกับตัว หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ เลยอะที่เป็น i เก้า นะครับแถมตัว Core และ Thread น้อยกว่า เพราะฉะนั้นไม่ต้องคาดเดาเลยครับ ถ้าเกิดเป็นตัว i เก้า Gen สิบเอ็ด เนี่ยน่าจะแรงขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แค่ i เจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค เนี่ยก็เพียงพอแล้วสำหรับเรื่องของความร้อนผมก็มองว่าไม่ได้ร้อนมากนัก การเปิดตัว Gen สิบเอ็ด นะครับ ก็ตามที่เขาเคลมเลยครับ ว่าแรงกว่าเดิมเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของ Single Thread เนี่ยก็แรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดมากๆนะครับ และในครั้งต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ system ต่างๆ เรื่องของการเล่นเกมบ้างนะครับ หรือว่าทำงานตัดต่อบ้างกับ system อื่นๆนะ เพราะว่าเราเตรียมในส่วนของฮาร์ดแวร์อื่นไว้หลายเซตพอสมควรเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Intel นะครับที่ส่งตัว i เจ็ด หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ตัวนี้มาให้เราได้รีวิวกันด้วย และครั้งหน้าครับ เดี๋ยวเราจะมีการทดสอบการตัดต่อโดยใช้ ซี พี ยู อย่างเดียวในการทำงาน โดยไม่ใช้กราฟิกการ์ดแยก แต่เราจะใช้ตัว iGPU ของตัว Intel นั่นเอง เออ ก็คือกราฟิกบน ซี พี ยู ของ Intel นั่นแหละ สำหรับใครที่คิดว่าตอนนี้การ์ดจอราคาแพงนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในส่วนของกราฟิก on ซี พี ยู ของ Intel เนี่ย มันจะสามารถทำงานทางด้านตัดต่อได้ในระดับไหนครอบคลุมแค่ไหน ก็ต้องคอยติดตามครับ และสุดท้ายครับ ฝากด้วยครับกับ CompleteTV นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยครับ